ตินเคยโกรธโป้ไหม
บ่อยหนูงอนกันบ่อยทุกคน
งอนอะแต่โกรธขนาดนั้นไม่เคยอะ
แต่งอนกันบ่อยเป็นเรื่องปกติแต่คือเอาจริงๆว่าหนูแบบเป็นคนงอนแค่วันเดียวมากสุดไม่ถึง2 วันเพราะแบบตื่นเช้ามาก็เคลียร์กันให้จบเลย
ใช่ใช่เป็นทำนองนั้นเป็นแบบนั้น
เป็นแบบเออเป็นไรวะเออขอโทษนะถ้าทำอะไรไปอะไรอย่างงี้ใช่ก็เลยแบบเคลียร์กันง่าย
คือมันเป็น moment ที่ เราถ้าเรางอนใช่ปะคือหนูกับโป้อะสนิทกันมากๆแล้วเหมือนกับแบบว่าถ้าวันไหนรู้สึกว่า วันหนึ่งอะที่แบบว่าเรางอนโป้ด้วยใช่ปะเราเป็นคนงอนเองอะเราก็จะไม่มีโป้อยู่ข้างๆกับเราอะ เราก็จะแบบเราก็จะรู้สึกว่าแบบไม่ได้ว่ะยังไงเราก็ต้องหายเราต้องคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
งอนล่าสุดเรื่องอะไร
เรื่องไหนวะ
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
เรื่องพูดไม่ได้ ใช่พูดไม่ได้แต่ว่า ก็หนูก็งงแงอะไรไม่รู้แล้วโป้ก็โมโหนั่นแหละมันก็เลยแบบเจอกันแล้วหนูก็แบบหนูก็เลยน้อยใจอ่ะ
เป็นช่วงที่แบบหนูอะจะเหวี่ยงแบบจะช่วงที่หนูอารมณ์จะเหวี่ยงมาก
ใช่ส่วน
และเสือลาติก็จะน้อยมากๆแล้วพอมันปะทะกันอะ
เออก็เลยแบบ
เออ
แต่สุดท้ายก็วันเดียวก็
เดี๋ยวเออขอโทษ
อืม
ตอนเฮาไปเองอะอยากจะบอกว่าแบบ โกรธจนน้ำตาไหลแต่ว่าเขาไม่ถ่ายเนี่ยน่าจะมีที่ถ่ายแต่แบบโป้คิดว่าน่าจะออกอาการไม่ได้เพราะตอนนั้นโป้แบบ
มันจะดู emotional เยอะไปอ่ะ
ใช่หนูคิดว่าหนังมันจะไม่นั้นเพราะว่าหนูแบบ
สำหรับ
ไม่ไหวแล้ว
มันจะกลายเป็นเครียดอ่ะ
ใช่แบบตอนนั้นคือไม่ไหวแล้วอะแต่คือเขาไม่เอาหนูออกแน่นอนเพราะว่าน่าจะเอาออกไม่ได้เพราะแบบกำมือแน่นมากกำแบบกำจนเป็นแผลอะคิดสภาพดิทุกคนมันหนักมากๆจริงๆแต่คือหนังมันก็ตัดให้ดู soft ลงนิดนึงจริงๆแบบ โคตรหนัก แบบกำจนแบบเป็นแผลแล้วก็แบบคือตอนนั้นอะด้วยการที่เราทำงานใช่ไหมอย่างที่บอกว่าเราไม่สามารถที่จะ บ่นอะไรอย่างนี้ได้ เราต้องเก็บมันไว้เก็บมันไว้เพราะว่าคนอื่นก็เป็นเหมือนกันคนก็เหนื่อยคนก็ทำงานเหมือนกันในแบบในสถานที่ทำงานแล้วแบบนี่ก็เลยต้องเก็บเก็บเก็บแล้วมันแบบนึกออกไหมโกรธแล้วมันลงที่ไหนไม่ได้แล้วมันโกรธมากอ่ะนี่ก็เลยต้องเก็บไว้แล้วแบบน้ำตาก็ไหลแบบ พี่อาก็เลยแบบโป้ใจเย็นนะโป้ใจเย็น ในขณะที่ทุกคนแบบกำลังกอดกันร้องไห้แบบเฮ้ย เขาจะเป็นอะไรกันไหมนี่คือแบบนั่งก็แบบ
ใช่ หนูก็ไม่ต่างกัน
จริงลาตินก็เอาลงไม่ได้เหมือนกันก็นั่งโคตร
คือ
emotional
ตอนนั้นหนูโวยวายค่อนข้างจะโวยวาย
ลาตินบอกแต่หนูอะนิ่งเลยแบบ นิ่งที่สุดแล้วคือแบบ
เพราะว่าแบบมันด้วยความแบบอะไรหลายๆอย่างต้องรอหนังแบบ ต้องรอคนดูเยอะๆก่อนอะ
จริงซึ่งแบบหนังอะมันไม่น่าตัดออกได้เพราะแบบ ไม่งั้นจะโห ไม่ใช่ห้าวเป้งจ๋าแล้วอะมันจะเป็น feel หนังจิตแล้วอะถ้าเอาพวกหนูออกอะเออเพลงซูเปอร์ไซย่าลอยมา
เออมันกลายเป็นหนัง
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
จริงค่ะ
อยากใส่เขาแล้วเขาไปเตะหน้ามึงทีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าดึง